ลิเกไม่แก่ แต่อยู่กรุงเก่า ก้มกราบเท้าทุกท่าน กราบทั่วทิศ ทั่วทุกสถาน โปรดจงสร้างสรรค์ยังไม่สาย ไม่ใช่ผมแก่เหลือกำเหลือเกิน แทงสนุกผมยังเบินสบาย พูดถึงลิเกแล้วก็นึกถึงแฟนคนเก่าเคยเป็นนางลิเกด้วยกัน ตอนนี้เขาไปมีผัวแล้วรวยแล้ว วันๆนึงก็มาขายของเนี่ยมีแม่คงแม่ค้า แล้วเนี่ยขายแล้วเราอะฮะ
ขนมหวานจ้า
ขนมหวานเหรอ
จ้า
นี่พูดจาฉะฉานดีเนี่ยฮะ ขายดีไหม
ขายดีจ้า
เหรอ
พี่เท่งลองไหม
อ้าว ก็ในเมื่อชวนอย่างนี้ก็ต้องลองกันแล้วล่ะ แบ่งกันกินนะ
ค่ะ
เราคุยกันเฉยๆอย่าจะมาคิดอะไรมากมายเลยฉันและพ่อไม้ มีลูกชายอยู่คนหนึ่ง ถ้าสนใจลูกชายก็บอกฉันนะ
จะยกให้ว่างั้น
ไม่อยู่กรุงเทพโดนแล้วป่ะนี่
บอจ้ะ
บอกไม่อยู่โดนแล้วบอกกรุงเทพ
ได้7-8 ปีแล้วจ้ะ
บอกโอ้ยก็โดนเติบไหลไปเลย
แต่โดนหลายดอกแล้ว
โดนฮะ
ฮะ
โดนหลายแล้ว
โดนหลายดอกกุหลาบดอก
อ๋อ แต่ละปีโดนหลายดอกคือมีผู้ชายมาให้ดอกกุหลาบ
กุหลาบดอกชบา
ดอกชบา
จ้า ไปนั่งกินเด้อไปนั่งกินไป
ป่านี้ลูกชายให้มาเนี่ยฮะ วันๆเองไม่เคยสนใจจะทำงานไม่มีงานทำก็เล่นลิเกสิลูกเอ้ยเอาอาชีพพ่อไปทำลูก
โอ้ย จะไปเล่นอะไรลิเกพอยุคนี้สมัยนี้จะไปสู้ชัยยาไปสู้กุ้งไปสู้แสวงสามวาเขาได้ยังไง
เราไม่ได้ไปสู้เราไม่ได้ไปแข่งพ่อถือว่าเป็นศิลปะของไทยลูกเอ้ย
มันก็พอร้องได้นิดๆหน่อยๆแหละพ่อ
เอา
แต่คนมันไม่ชอบไง
มันแรกๆก็ไม่ชอบอะลูกพอเป็นมันจะชอบเอง เอาลองสิ
มัดเจีย
ว่างๆมึงไปโกนหนวดทิ้งไป
ไม่ได้แล้วพ่อ มีไว้หน้าหวาน มาเสียงดังเอะอะโวยวายทำไมไม่หลับไม่นอนละพ่อจ๋า หรือว่าวันนี้พ่อดูดมา ระวังนะพ่อจ๋าตำรวจจะจับ
ไอเรื่องยาบ้ามันไม่ดี พ่อชอบกินบะหมี่ก๋วยเตี๋ยว
แล้วร้านอะไร ละพ่อจ๋า
ร้านข้างหน้า ชายสีมีเกียว
ลองนึกให้ดีมีร้านอะไรอีก
ลองนึกให้ดี มีร้านไหนอีก พ่อเลยเลี้ยวฉีกไปทางซ้าย เจอร้านบะหมี่ฟลุกยังไง อร่อยถูกใจ ลูกจ๋า
ในพ่อลองเลี้ยวขวา
เจอร้านหนึ่งหนาสุดโต
เจอร้านอะไร พ่อโฉมยง
เจอบะหมี่ร้านโหนงชะชะชะ
เอ้ย
พอพ่อกินปั๊บเฮ้ยมันจับอุรา น้ำซุปหัวหมา แสนอร่อยอะ อร่อยลูกเอ้ย
น้ำซุปหัวหมูไม่ใช่หัวหมา ไปกินที่ไหนมา ละพ่อ
น้ำซุปหัวหมู เฮ้ยจริงหนอ แม้สดลงคอช่ำชื่น
ดีมากพ่อ
เส้นบะหมี่ข้าวเหนียว ที่อื่นมันเละ เส้นนี้เหนียวเป๊ะ ผูกคอยังตาย
พ่อนี่หยอกผมว่าจำมันก็มีกันแค่สองคนนะพ่อ
ทำไมเองไม่ได้ลิเกลูกฮะเองก็ต่อปากต่อคำได้ลูกฮะ
ผมมันแต่งชุดลิเกไม่ขึ้นพ่อ
วันนี้เองยังไม่พร้อมพ่อก็ไม่ว่าวันหน้าวันหลังเองพร้อมขึ้นมาแล้วก็บอกพ่อลูกเอ้ย
ไม่ยังไงผมก็ไม่เล่นพ่อลิเกไปหาไม่ได้
เอาวันนี้ไปใช้แค่40,000พอลูกนะ
โอ้โห
เมื่อวาน
เมื่อวานยังให้ตั้ง200,000วันนี้ให้40,000
ก็เองไปใช้นักหนาลูกเอ้ยใช้วันละ40,000ก็พอแล้วลูกเอ้ยเราอาชีพอย่างนี้ลูกเอ้ย
โอ้ ยพ่อไม่ไหวหรอก ผมอยากได้อีกหน่อยมันจัดวันเกิดให้เพื่อนเค้กก็10,000 กว่าบาทแล้วพ่อ
งานวันเกิดเพื่อนสั่งเค้กงานวันเกิดพ่อมึงซื้อหนมครกมาให้พ่อ
แก่แล้วไงกินอะไรง่ายๆโอ้ยขออีก20,000นะ70,000พ่อ
เอาไป50,000ลูก เอาไปใช้40,000พอลูกไป
ขออีก10,000พ่ออย่าว่างงงี้เลย ได้โอ้พ่อขอบคุณมากนะพ่อ
เฮ้ย
ยังไงถ้า เอาผู้หญิงติดมาฝากพ่อสักคนหนึ่ง
เฮ้ยไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พ่อแม่นานๆผมอยากให้
เอาตามใจ
พ่อ ขายก่อนนะแล้วขายของเก็บเงินเยอะๆนะพ่อนะ
อย่ากลับมาดึกลูกนะ
โอ้ยผมกลับเช้าพ่อ
คุณนายพริ้งเพลิดค่ะ เงินกงเงินกู้ติดต่อคุยกันได้ ฉันเป็นคนคุยง่ายลูกหนี้เยอะแยะไปหมดก็เก็บทุกวันกันเอง60%เอามาค่าแผงค่าแผง
เพียงแค่สบตาอุราตื่นเต้นโอแม่เนื้อเย็นเคยหยอกเย้า
ฉันยืนยิ้มเจอ แฟนเก่า เก่าหัวใจ ปวดร้าวรุ่มร้อ
เฮ้ย
นนานๆจะได้ร้องสักที
ผมยืนหวั่นไหวหัวใจผวา
ในใจ บอกว่า อาวร
ใช่พริ้งเพลิดไหม นางเอกลิเกสมัยก่อนดังมากพริ้งเพลิดบรรเจิดศิลป์ แฟนเก่า แล้วนี่โหนี่เป็นเจ้าของตลาดแล้วแสดงว่าเสียที่เป็นผัวเธอเลี้ยงดีนะ เดี๋ยวนี้เล่นลิเกหรือเปล่าเล่า
ก็ ไม่ได้เล่นแล้วจ้ะ
เหรอ
พี่เป็นไงบ้างเล่า
ก็
มีแฟนยัง
ไม่มีจ้ะตั้งแต่แฟนถูกงูเห่ากัดตายก็ไม่มีเลยจ้ะ แล้วนี่มีลูกมีเต้ากับเขาไหมเล่า
สองลูกจ้ะ
สองคน
สองคน
เหรอเป็นลิเกหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นหรอกจ้ะฉันรักษาหายแล้ว
ลิเกนะไม่เป็นเชื้อไวรัส
หยอกเล่นจ้ะพี่คือลูกฉันไม่ได้มาทางนี้เลยจ้ะ
เหรอ โอ้มาทางไหนแล้ว
ก็ไปทางเกาลงเกาหลีเกาเหลียงเกาเหลาอะไรนะจ้ะ
โอ้เด็กสมัยนี้เนาะ
ค่ะพี่กอดฉันหน่อยได้ไหมอะ
แล้วใครมาเห็นเข้ามันจะไม่ดีดิ
อุ้ยคนแก่กอดกันไม่เป็นไรหรอก
เหรอ เอา สบายสบายสบาย
เออ
แม่
บักเขียบกับบักขาบมานี่ลูก
นี่มาตามหาแม่แม่มาทำอะไรมาเก็บค่าตลาดแล้วไปกอดกับมันทำไมฮะ
คือว่า
นี่ไอ้
เขา
คือบอกกี่ครั้งแล้ว ว่ามาขายของอะไรอย่ามาร้องลิเกแถวเนี้ยบอกไม่เคยเชื่อไม่เคยฟังไง ฮะ
นิก
มึงจ่ายค่าตลาดยังมา
เออ รู้แล้ว
จ่ายค่าตลาดยัง
จ่ายแล้วครับนี่ลูกชายเหรอ
ลูกชาย
รูปร่างหน้าตาไม่น่าข้างเกาหลีเนาะ โอ้รูปร่างมันน่าฮิปฮอปเลยอะ
ฮิปฮอปฮิปฮอป
รูปร่างเหมือนเห็ดหอบอะ โอ้
ถ้าจะขายเป็นฮิปฮอปนี่ให้ขาย
ฮิปฮอปหนูร้องเป็นเหรอลูก
ขายยังไงอะฮิปฮอป
ขายอะไรมั่งอ่ะ
ก็เนี่ยมีเนี่ย
โชว์
เนี่ยกันขายง่ายๆเนี่ย
เดี๋ยวผมหยิบแล้วร้องเลยนะ
นี่มีกล้วยนี่มีกล้วยจะซื้อ มาซื้อกล้วยแค่นี้ ไปทุเรียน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 
บอกเอาดีกว่า
ฮะ
บอกเอาดีกว่า
อะไรนะ
อะไรนะลูก
พูดเอาดีกว่า
เอาพูดเอาดีกว่า
ไอ้หนูนี่น้าบอกแล้วนะ
อะไร
ไอ้หนูหน้าตาไอ้หนูจะหน้าข้างพวกไหมไทยใจตะวันอย่างนี้
โอ้ยไม่ไหวแล้วไหมไทยใจตะวันเหมือนคนเป็นพยาธิ
เป็นยังไงลูก
มันอยู่อย่างเงี้ยไม่รู้
ยังไงก็ให้น้าขายอยู่เหอะ
ไปเอาไปขายที่อื่นเลยไปไปเลย
เอ้ย อ้าว
เก็บไปไปเก็บไป
แล้วก็จ่ายให้ก็ได้ไอ้ค่าแผงเนี่ย
เอาแล้วไม่จ่ายดิ
ก็ เพราะว่ากระจายวันนี้ทีเดียวเลยไง
ไม่ต้องจ่ายเลยเก็บเลยเก็บ
ไปเลยไปขายที่อื่น
ลืม
ไอ้
เล่นตั้งนานแล้วลืมเดิน
ให้ลุงมาขายนี่เถอะ
ปากดีครับพี่ปากดี
อย่าลูกละไม่เอาลูกไม่เอาลูก
เก็บเลย
เฮ้ย เรื่องอะไรกันวะ
มาตีพ่อลูก
เอ้า โซ่ขาดแล้วมึงอ่ะ ไล่กัดเขาเนี่ย
ลูกชาย
ไปขายที่อื่นเลย
เฮ้ยมันเรื่องอะไรเดี๋ยวก่อน
ไม่จ่ายค่าตลาดดินี่ผมเป็นลูกเขาเนี่ยลูกแม่เนี่ย
เอามาเก็บตังค์เหรอ
ค่าตลาดเนี่ยไม่จ่ายตังค์อ่ะ
เอ้าพ่อทำไมทำตัวงี้วะ พ่อควักตังค์จ่ายเข้าไป
จ่ายเลย
พรุ่งนี้ก็ได้ลูก
เอา
จ่ายเขา
ก็ว่ากระจายพรุ่งนี้ลูกเอ้ย
ยังจะเถียงอีกยังจะเถียงอีกนะ
ประชดอ่ะ
จ่ายเขาไป
พ่อ
จ่ายเขาผมบอกให้จ่ายเขา
นะเดี๋ยวเขาจ่ายเองนะสงสารลุงเขา
มันไม่ได้หรอกพี่ ติดแล้วมันไม่จ่ายอ่ะ
ใครลูก
พ่อผม
ใจเย็นลูก
ครับ
เอายังไงก็
นักเลงน่าดูนะ
พอไหมเนี่ย
ติด
มันเป็นสอง
1,000
มันติดพันนึงอะ
อีกแล้วไปติดอะไรเขาบัดพ่อฮะ มันไง
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ปล่อยผม ปล่อยผม
ทำไมต้อง
จ่ายเขา ติดจังเลยพ่อ
กูต้องมาห้ามมึง
นี่ผมต้องขอโทษด้วยนะ
เฮ้ย มันเป็นไรเป็นไรเฮ้ยอย่าไปตีพ่อดิอย่างนี้ไม่ดีหรอก
แล้วมึงมาอะไรกับพ่อกูอะ ก็จ่ายแล้วไง
ก็ไม่อยากให้มีเรื่องมีราวกัน
มันก็คือจ่ายแล้ว
เขาก็จ่ายก็ถูกแล้ว
มึงจะอะไรอะอะไร ฮะ
โอ้ย ไม่เอาลูกไม่เอาลูกไม่ตีกันลูกไม่ตีลูกพอแล้วลูกพอแล้วลูก
มึงระวังตัวไว้นะ ไอ้
มึงไป
โอ้โห
ไอ้ตกลง
มันมีปืนยาวด้วย
โอ้ไม่คานเหรอ
มีปืนยาวด้วย
ออกจากบ้านกูไป
บ้านพ่อเหมือนตลาด
ตลาด
ในตลาดของแม่ผม
อ๋องั้นไม่มีเรื่องมีราวหรอก
อย่าทะเลาะกันนะลูกนะพอแล้วนะ
จำไว้นะ บอกพ่อด้วย
เดี๋ยวจะบอกพ่อผมให้
อย่ามาลองลิเกแถวนี้ด้วย
อย่ามาร้องลิเกแล้วก็จะมาขายของแถวนี้ไปแม่กลับ
กลับลูกกลับกลับ
ไป
จำไว้ด้วยนะบอกลูกด้วยไปขายที่อื่นที่ตลาดเดิน
จ้า
จำเอาไว้
นี่พ่อเอางี้แล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ใจไม่ได้รักไม่ได้ชอบแต่จะทำเพื่อพ่อ
ทำไม
ผมจะไปเอาคืนไอ้สองตัวนั้น
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้ไม่ได้พ่อ
ไม่ได้ลูกอย่าไปอาฆาตเขาลูกเอ้ย
ไม่ได้อาฆาตแต่มันทำพ่อผมไง
เอ้ยเล็กน้อยลูกขอให้เองกลับมาเป็นลูกของพ่อเล่นลิเกกับพ่อเดี๋ยวลูกเอ้ย
ก็ผมก็ลูกพ่อไง
ก็ใช่ไง
แต่ผมจะเอาคืนให้พ่อไง ผมต้องเอาคืนไม่ได้
เฮ้ยไอ้หนู
โอ้ยอะไรกันนักหนาวะเฮ้ย พ่อนี่